ถ้าพี่ใช้นี่จะทำให้พี่ผมตรง เป็นไง ตรงเลย
การโสดข้ามปีนะเว้ย ยอดนักไว้
ผมผมชื่ออะไรนะนะ
ยอดนักไร
君の虜しますかみかましししょฟ้าชมพู
ไอเอิร์ธ
สวัสดีครับ
ทำไมสีชมพูมัน ทำไมสีชมพูมัน
น้องเอิร์ธ โอ เอ็ม จี Euro สวัสดีค่ะพี่เข้มสุดหล่อสวัสดีค่ะคนชมสุดน่ารัก คุณเข้มว่าไงจ๊ะคุณ Happy New Year Happy New Year โสดข้ามปีไปด้วยกันนะจ๊ะข้ามไปเลยจ้า Hello
ฉันรักเธอตลอดมา
ไปไหนเอ่อผมมารับพี่ตั้มครับพี่ตั้มมาพี่ตั้มมาเสียตั้มมาครับ
อีกนานแค่ไหน
นานแค่ไหน
รักที่เอ่อล้นใจ
รอทุกคน สวัสดีปีใหม่ชา ค่ะ พ่อเปรี้ย <laughs> พ่อเปรี้ยซะงั้นนะ
ไก่ทะเลพี่
โอ้ shit โอ้ yeah
โอ้เย่โอ้ my god โอ้เย่โอ้ว้าวโอ้เย่โอ้เย่ไก่ป่า สวัสดีจากสปปลาวจ้า สบายดี วันนี้ได้กินเฝอเขาเรียกว่าอะไรเฝอ เวียดเอ่อเวียงจันทร์ Hi from Myanmar มิงกะลาบา H N Y
ยังได้ จะ
นะครับ
นานแค่
คุณโอ๊ค
ไหน
คุณโอ๊ค
รักที่เธอ
โซคัต
ร้อนใจ ที่ไม่เธอ
ไปวัดดอยคำมายังคะเอ่อเพิ่งไป ดอยปุยใช่ไหม แล้วก็ลงมา หาหลวงปู่ศรีวิชัย
ครูบา
เออครูบาศรีวิชัย สวัสดีจากเกาหลีโย ดีค่ะ แบบลือแบบลือ ทำไมพูดเก่ง พูดไม่ค่อยเก่ง No no no
You didn't thank you thank you
Thank you
we should next song
Thank you
we should be to next song we should be fine sure
เจ็บคอเลย เป็นกำลังใจให้นะคะเจ้าชายขอบคุณครับ สวัสดีปีใหม่ ครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ ทำไมดีดดีด
นี่นี่ไอ้นี่โคตรเท่เลย
เออ
สวัสดีพี่แจ๊คนะครับสวัสดีพี่แจ๊คนะครับ พี่แจ๊คพี่ชูเบี้ยวผมนะครับไม่ใช่เบี้ยวหรอกไม่รับนัดผมเหมือนพี่เลย พระเอกสุดหล่อจุ๊บจุ๊บ
เฮ้ยนี่นี่
ฝากคิดถึงน้องเอิร์ธหน่อยค่ะ
เวอร์ชันนี้
นี่มันเก่งเนาะ
คิดถึงครับใช่ดูดิ
จะไปเที่ยว ไปเที่ยวอินทนนท์ไหมไม่แน่ใจว่าดอยที่เราจะไปมันมันคืออินทนนท์ไหม
เอ้ยโอ้โหเฟี้ยว
น่าจะไปครับ
ผมทำไม่เป็น
มันทำได้เหรอมั้ง เก่งไงเก่ง
ทำแล้วมันปลอมอ่ะทำแล้วมันแบบไม่ไม่ไม่เลียวไม่ไม่เนียนเหมือนเขาทำ
ไม่เหมือนเขาอ่ะ
อืม
นี่ดูดิ
พวกแบบเนี้ย มันจะเป็นจังหวะเดิม
พวกผมไม่แก๊งหรอกแต่พวกผมนั้นเป็น
เส้นสีโว
ยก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 แล้วก็ซีโวกซีโวก
พอแล้ว เดี๋ยวมันจะดังเกินหน้าเกินตาไป สวัสดีค่ะวันเกิดหนู happy birthday หน่อยค่ะชื่อแนทเอ้ย happy birthday น้องแนทหน่อยแล้ว
เครื่องลงไหม
น้องแนทน้องแนทครับก็ผมติดตามผลงาน
เพิ่งลง
น้องแนทตลอดนะครับขอให้น้องแนทสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีความสุข กับทุกๆเรื่องที่ทำแล้วก็ทุกๆเรื่องที่เจอนะครับ Happy Birthday ครับน้องแนทครับ
Happy birthday น้องแนทขอให้น้องแนทมีความสุขจงเจริญจงเจริญอะไรวะ
จงเจริ ญ คิดเงินให้ได้ทอง
เงินแค่ทองให้ได้อะไรวะ
พี่
ครับ
พี่รู้ไหมว่าผมบอกพี่ยูโรตอนเช้าว่าวันที่สิบสี่อ่ะวันเกิดผมเลยนะพี่อ๋อเหรอถ้างั้นดูละครกูด้วยนะ
สุขสันต์
สุขสันต์
วันสงกรานต์ครับพี่เข้ม ปีใหม่ไม่ใช่เหรอหนู ปีใหม่นะครับ ทำไมยูหล่อ
สนใจเขาหน่อย
<laughs> โอ้โหคันภาพได้ไม่ทันเลยพี่
ไก่ป่าเลยเนี่ย
แม่ตานะแม่ตาแม่ตาน่าจะปวดหัวนะคะ ยิ้มแห้งยิ้มแห้งมาก บนดอยมีหมีไหมครับไอ้แม็ก พี่ชายเองถามว่าบนดอยมีหมีไหมครับ
ไหนแม็กไหน
บักแม็กไหม บักข้าแม็กไหม
มี มีมีแต่ไก่ป่าครับไม่มีหรอกมี
มีแต่ไก่ป่าไว้เพื่อน คิดถึงเพื่อนเพื่อนตามมาไหม แว่นเข้มเยอะจริง ใส่ไม่ซ้ำเลย <laughs> ขอบคุณครับ
แว่นใหม่ก็
เที่ยวให้สนุกทุกคนนะฮะ ขอบคุณครับ รอละครของน้อง อะไร
บัตรจอดรถ
บัตรจด แม่ตาไม่ไหวแล้วครับผม ใช้อัพไอจีบ่อยๆคนข้างหลังใครเหรอครับพี่เข้ม แม่ผมอ๋อนี่เหรอไอ้นี่เหรอ
เอ่อ สัมภเวสีครับ
ไอ้นี่เหรอ เอิร์ธครับ ไม่กี่วันอวยพรวันเกิดพี่นะจ้า ขอซื่อจ้าขอซื่อ คนหลังชื่อเอิร์ธนะครับฝากน้องด้วย ปีนี้จะมีซีรีส์มาให้ชม ชื่ออะไรนะเทพเวหา
ราชาวิโหก
อ๋อราชาวิหก
เวหา
เฮ้ยก็ขอเข้าเฟบเอ้ยไม่เอาหน้าขอนิ้ว
ไม่เอา
ขอเล็บหน่อย
ไม่เอา เอ้ย ดูว่าอยากโชว์เล็บอยากโชว์เล็บ
มันไม่เห็นน่ะ มันบ่เห็นหุงบ่
นี่เห็นละ บังแดดให้
คิมิโนโตะคิโมชินัตตา
เอิร์ธหล่อ
โอ้ย
ขอบคุณครับ
อะไรวะ How to move on แปลว่าอะไรวะ
ก็คือขอวิธี ออกจาก
How to move on อ่ะ
เขาเขา move on เลย เขาพูดอะไรต่อป่ะ
พี่เข้มขอวิธี how to move on หน่อย วิธี how to move on ครับ อย่าไปใส่ใจกับ เรื่องของเขาเยอะ เราก็ออกมาเป็นตัวของเราไม่ต้องออกมาเป็นตัวของเราออกมาใช้ชีวิตของเราเหมือนเดิมเหมือนที่เคยเป็นก่อนที่จะมีเขาแค่นั้นแหละ
ใส่เกือบ ใส่เกือบแล้วล่นครับ
ออกมาใช้ชีวิตให้เหมือน ก่อนที่มีเขา นะครับ หรือว่าช่วงที่มีเขาเราก็ไม่ได้มีความสุขก็มีก็ใช้ช่วงช่วงเวลาแบบนั้นไปนะครับ มาพี่อ้อยพี่ชอตเข้าแล้ว <laughs> เราจะมาพูดถึงเรื่องความรักกันนะฮะเอิร์ธหล่อครับครับ
เออหลอง ขอบคุณแทนน้องขอบคุณแทนน้อง
ขอบคุณแทนพี่เข้มด้วยครับ อ้าว
เออเราจัง ใช้ยาสีฟันอะไรคะขาวจัง
อ๋ออ๋อ
ฟิลเตอร์
อุ๊ย อุ๊ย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 
วิเขิน
พี่ออส พี่ออสอยู่เชียงใหม่เปล่า
อ๋อไหน
มาเพื่อพี่เอ เข้มหล่อครับผมครับอวยพรวันเกิด ให้พี่ถูกหวยนะคะ วันเกิดปีนี้ขอให้ถูกหวยครับทานอาหารให้อร่อยนะครับพี่ออสมาไหมครับตอนเย็นครับ
Here we go here we go here we go here we go ร้องผิด
Here we go
Here we go here we go
ชัดเจนค่ะ โอ้ยน้องเอิร์ธหล่อพี่เข้มชื่ออะไรคะ หัสวีครับ เอิร์ธโผล่มา เข้มมีคู่แข่งแย่งหล่อแล้วนะครับอ่ะคุยกับมันไป
ไม่ได้ครับเดี๋ยวพี่ผมงอนนะคุณ
อ่า move on จากเข้มไม่ได้อ๋ออันนี้มันมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณก็ move on จากผมไม่ได้เพราะผมน่ารักมากกิมมี่โนโตดิโกนินามาชิมะมกิโต
แล้วเมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรนะก่อนก่อนหน้าเนี้ย
ไม่รู้ไง พูดอะไร
ตอนที่ยังไม่มีเขาอ่ะ
อ่า แต่ว่า เราก็ยังมีทุกคนอยู่
เล็บสวยนะเนี่ย
Love you นะ Love you ครับ พี่เข้มร้องเพลงให้หน่อยเพลงอะไรครับรอทั้งสาม ที่บ้านหนูมีคนติดโควิดค่ะอ๋อขอให้ปลอดภัยนะครับขอให้หายไวๆนะครับ take care ครับ คนข้างหลังถูกชมเยอะมากขอวิธีทำใจหน่อยค่ะ เพิ่งอกหัก อกหักปีใหม่เหรอ ขอวิธีทำใจวิธีทำใจก็
โอ้ไก่ต้องมีคนหมัก
วิธีทำใจก็ไม่ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรครับเราก็แค่อย่าไป อย่าไปส่องเขาบ่อย อย่าไป ใส่ใจความรู้สึกเขาบ่อย
แล้วคอพี่สวยดีนะเนี่ย
กลับมาอยู่กับตัวเองนะครับ กลับมาอยู่คนข้างๆเรานะครับ ก็จะดีขึ้นครับ ทำไมพูดเก่งอย่างคะ มาเที่ยวกี่วันคะหลายวันครับหลายวัน ไปไหนไปไหนไอ้เข้มอย่าบังคนละ <laughs> เอาสั่น
อ๋อ
เบิ้งไปเลย <laughs> ชายบอกหน่อยว่า เรื่องของพวกลูกหมาตัวใหญ่ ช่วยบอกหน่อยว่าเรื่องของพวกลูกหมาตัวใหญ่คืออะไรอ่ะ ดื่มให้มันลืม ดื่มแล้วมันลืมจริงได้ครับตื่นเช้ามาก็ยังถ้าถ้าดื่มแล้วลืมได้เนี่ยมันก็